มาเก็บคะแนนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆเราจะมาทดสอบเพื่อเก็บคะแนนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ทีนี้เราไปดู ข้อ 1 นะคะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าคะแนนทั้งหมด 4 คะแนนนะคะเพราะว่ามี 4 ข้อย่อย มาดูข้อ 1 นะคะ2ล้านลบ a เท่ากับ1,200,000นะคะเพราะฉะนั้นเราหาค่า a เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 2 กบวก 123,456 เท่ากับ 654,526 เพราะฉะนั้นค่ากเนี่ยคือเท่ากับเท่าไหร่นะคะให้หาคำตอบมาค่ะข้อ 3 758,000 บวกด้วยสี่เหลี่ยมนะคะเท่ากับ1ล้านเพราะฉะนั้นค่าที่เราต้องหาคือใน ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองเท่ากับเท่าไหร่จำนวนนั้นนะคะข้อ 4 b ลบ 529,384 เท่ากับ 67,425 เพราะฉะนั้นค่า b เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ต่อไปดูข้อ 2 ค่ะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบโดยประมาณอันนี้ 1 คะแนนนะคะให้นักเรียนนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วหาคำตอบค่ะ นะคะ 3,785,461 ลบในวงเล็บ 30975 บวกด้วย 65,754 นะคะ แล้วนักเรียนก็หาคำตอบค่ะ ต่อเลยนะคะ ดูข้อ 3 นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะทั้งหมดจะ 6 คะแนนเพราะว่ามีอยู่ 3 ข้อนะคะ ข้อละ 2 คะแนนนะคะนี้นะคะ อ่านดูข้อ 1 หมู่บ้านเกสรประกาศขายบ้าน 2 หลังหลังแรกราคา 2,899,999 บาทหลังที่ 2 ราคา 1,980,000 บาท บ้านทั้งสองหลังราคาต่างกันเท่าไรให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะแล้วหาคำตอบค่ะ ต่อไปข้อ 2 ปริมาณน้ำตาลที่ใช้ในการผลิตเครื่องดื่มมี 3,932,000 กระสอบใช้ในการทำอาหารกระป๋องมี 2,879,500 กระสอบปริมาณน้ำตาลที่ใช้ไปทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนแล้วค่อยตอบนะคะ ต่อไปดูข้อ3นะข้อ3ข้อสุดท้าย มีนักท่องเที่ยวใช้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ 3,103,646 คน ใช้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ 80,747 คน ใช้ท่าอากาศยานภูเก็ต 105,907 คน มีนักท่องเที่ยวใช้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมากกว่าท่าอากาศยานอีก2แห่งเป็นจำนวนเท่าไหร่ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบนะคะ อันนี้นะคะก็ข้อละ2คะแนนเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีข้อ3ใหญ่จะมีข้อย่อยอยู่3ข้อนะคะ ก็จะเป็นข้อละ2คะแนน2คะแนนก็จะรวมเป็น6คะแนนนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆทำถูกทุกข้อเลยนะคะ